One, two, one, two, three.
Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah.
นี่ไม่เรียกว่าเสร็จไม่ได้มานานมาก
ดูดูแพนแพนกล้องไปให้ดูตึกจะปิดเทอมอ่ะก็คือยังไม่ได้ขึ้นโครง
ยังไม่ได้ขึ้น คือขึ้นแล้วแต่ได้แค่ชั้นเดียว
เออ
แต่นี้คือได้มาประมาณสามแล้ว ได้ชั้นสี่แล้วด้วยแต่คือยังทำไม่เสร็จ ก็ไม่ทันใช้อยู่ดี
วิท้องฟ้าก็สวยเนาะ
อืม
เออ
เฮ้ยนั่นนั่น
เราต้องไปเอา เว้
ไม่ใช่ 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 น้องนั่นน้อง
วิทักอย่าทักไปทั่ว ดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเอาชีต
น้องเขามาสอบที่โรงเรียน
ฮะ
น้องเขามาสอบที่โรงเรียน เขามีให้สอบที่โรงเรียนได้
สอบอะไรวะ
ไม่รู้ กูก็ไม่รู้
ไอเราไม่ได้อยู่มห้าเราอยู่มหก
เราอยู่นี่ของครูมิกกี้ นี่เอา
Thinking back to phase one, with woolen mallets and the bass drums.
ก็วันนี้มาเอาชีต เอาหนังสือแล้วก็มีถ่ายรูปพอ
ใช่ค่ะ
วันนี้ที่จริงเป็นวันสอบของน้องม มอะไรอะมสองไหมกับมห้าไหม
หรอไม่ใช่มหนึ่งกับมสามหรอ
ใช่ มหนึ่งกับมสามที่ไหนมสามกับมหก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มหนึ่งมหนึ่งกับมสี่หรอ
แล้วชีตวางไหนอะ
จะไปรู้ไม่บอก
นี่ไง เจอแล้ว เยอะมาก
The night gets cold, but there's smoke in the clouds. I'm having trouble sleeping and it's stressing me out. The words may fall short of something profound, but every time I'm with you, I'm just glad you're around.
แล้วจ้า ข้อแสง
ยอง
ยองยองอ๋ออัดแล้ว
อันยอง
My point of reference is the northern sky. Sometimes the synthesizer makes me cry.
ร้อนมาก
อุ้ยหัวดู หัวแบบ แล้วหน้าเหน่อทำไมอะ
เอาดิ
สลับเรียนคาบเดียวร้อนอะ นี่ไง
I guess you caught me in a dark mood, which is to say I'm missing part two.
เสียงหมา
Always hoping life will start soon.
ถ่ายรูป
เราต้องถ่ายแบบนี้ให้มันไม่ติดหน้าคนอื่น
อุ๊ย มึงนี่ถ่ายตรงนี้สวยมากเลย
นี่เหรอ
อ๋อนี่ถ่ายอยู่แล้วเหรอ <laughs> ไม่กูคิดว่าไม่ถ่าย
ถ่ายแล้วไง ได้
อ่ะได้
ตอนนี้ นะคะ
ไปเลย
The words may fall short of something profound, but every time I'm with you, I'm just glad you're around. When the night got cold, there was smoke in the clouds. Then you came and found me when the world had me down. The words may fall short.